วันนี้เราก็จะมาทำคลิปนะ ถอด แอร์แคเรีย นะครับ พอดีผมจะถอดมาล้างแล้วก็เก็บนะครับ อันนี้ไว้ทำเป็นอะไรนะครับผม ดีเมื่อวานมี มี เอฟ ซี จากทางบ้านนะครับ โทรมาถามว่า ถอด แอร์แคเรีย ถอดไงครับ มันก็ที่สลักด้านบนที่ผมบอกเนี่ย ที่มันถอดไม่ออก เดี๋ยวพี่แมวลองมาถ่ายนี่ นี่ครับสลักสามตัวนี่ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ เราเราอยู่บนฝ้าแล้วก็นี่งัดขึ้นอย่างนี้ ก็ออกแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะถอดตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะ อันนี้คือหน้ากากนะ ปึ๊บอ่ะ ดึงเข้าหาตัวครับ จับอย่างนี้นะ ดึงเข้าหาตัวปึ๊บ หลักการเดียวกันครับ แอร์ใช้ได้เหมือนกันหมดครับ ถอดแผ่นกรองออกครับผม นี่ นี่นะ ก็ถอดออกจากมอเตอร์บานสวิงนะ ชึบเนี่ย พี่มามาถ่ายใกล้ ก็มีน็อตเนาะ น็อต แต่ถ้าเป็นรุ่นรุ่นที่ มีน็อตตัวล่างก็ต้องถอดตัวล่างตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้ารุ่นที่มีน็อตสี่ตัวด้านบนก็จะเป็นสอง สี่ตรงนี้นะครับ อ่า โอเค ถ้าเป็นรุ่นหลังเนี่ย เขาจะมีตัวรับสัญญาณรีโมทแปะมาทางนี้นะครับ แล้วเขาก็จะต่อกับตรงนี้ นะ เราก็ถอดฝานี้ออกก่อน นี่ ถอดฝานี้ออก แล้วก็มาถอดตรงนี้ แล้วจะมี connector นะ ก็ดึงสายดึงดึงสาย connector ออก นี่ผมถอดเรียบเรียบร้อยนะ ทีนี้เวลาเราจะดึงหน้ากากออกเนี่ย เราก็พี่มาลองถ่ายหน้า มันจะมีสลักสามตัวหนึ่ง สอง สาม หรืออันบางบางรุ่นก็อาจจะมีสี่นะ เราก็ดึงปลดล็อกนี้ปึ๊บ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 ขึ้นอย่างนี้ อ่ะนะ นี่นะ ล็อกเข้าไปใหม่ นี่ ดึงนี้ขึ้นก่อน ปึ๊บ นี่ ก็ดึงนี้ขึ้น นี่เห็นไหม นี่ดึงนี้ขึ้นก็ได้นี่ แล้วก็ต้องปลดตรงนี้ปึ๊บนี่ ปึ๊บนี่เสร็จละ เอาละอ่ะใส่เข้าไปอีกรอบนึง ปลดตรงนี้ครับ อืม อย่างนี้นะ โอเคแล้วก็จะเจอฐานน้ำทิ้งนะครับ ฐานน้ำทิ้งกับ body ตัว body เนี่ยเขาจะเป็นชิ้นเดียวกัน ทีเนี้ย ทีนี้เรา อันนี้มันก็ถอดถอดล้างไม่ได้นะ ต้องถอดเปลือยอย่างเดียว ก็ประมาณนี้ครับ อ่ะถอดถึงโบเลยอ่ะ ตัวนี้ไอตัวนี้เก่าละไม่รู้แกะโบได้ปะเดี๋ยวลองแกะดูนี่สนิมหลุดมาละ เก่าจัด เละ เยินจัด นะแล้วเจออันนี้ประกบ แล้วก็ ค่อยๆดึงออกนะ มันมีน็อตตรงนี้ตัว ข้างๆ ต่อตัวประกบมอเตอร์ออกไป ชึบนี่ เป็นแผ่นเลย ตัวนี้ก็จะเป็น กรงกระรอกเขาเนี่ยของแคเรีย จะเป็นหกเหลี่ยมนะหกเหลี่ยมผมเอาหกเหลี่ยม เนี่ยเราก็ใช้หกเหลี่ยมนะครับ นี่เบอร์เบอร์สาม เนี่ยที่หนึ่งมาทางนี้ เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปนะครับ หมุนได้นะหมุนไม่ได้ ถ้ามีคีมล็อกนะใช้คีมล็อก ลองถ่ายถ่ายเข้าไปนี้ดูพี่ ซูมเข้าไป นี่นะครับ ละเอียดยิบ เดี๋ยว นี่นะแล้วก็บิด ค่อยๆนะครับตัวนี้ ได้แล้ว ถ้าถ้าหกเหลี่ยมไม่ค่อยแข็งนะหกเหลี่ยมหักคามือผมเคยมาแล้ว นี่นะครับพอเราคลายออกเสร็จแล้วนะ คลายออก แล้วก็ก็ดึงตรงนี้ออกนะครับ ดึง นี่แน่นนะแกนเป็นสนิม แกนเป็นสนิม ถอดมอเตอร์ ถอดมอเตอร์ เส้นแข็ง เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น รูรูน้ำทิ้งของเขานะรูน้ำทิ้งของเขา เละแล้วนี่ สนิมเขอะ ก็จะเจอมอเตอร์ครับ นี่เอาคลายตัวนี้ออก ทีนี้ มอเตอร์มันเริ่มโยกได้ละ รอรอมัน ยังไม่ออกครับ สนิมเกอะเลย ยกขึ้นมาทั้งตัว หมดละ ตรงนี้นะที่เอาไม่ออก เดี๋ยวลอง นี่นะครับพอเราได้แบบนี้นะอันนี้มันเอาไม่ออกนะ คลาย คลายหกเหลี่ยมนะ อันนี้มันนี้ก่อน จะเลื่อนสอดเข้าไป
โซเน็กไหม
โซนิกก็ได้ไหม ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการถอดนะครับให้ลูกค้าถามมานะครับ ว่าดึงออกไงจะดูถ่ายน้ำทิ้งนะครับ โอเคก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ กด ฝากกด ถูกใจนะครับ กดแชร์หรือแล้วกด subscribe ด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ช่างเป้ก็ไปก่อนครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ